วันนี้ไปกิน Wisdom กันดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นร้านดัง ดังในเรื่องของความ international ของเขาเลยนะคะ จะมีอาหารหลากหลายชาติเลยนะคะ ลองไปดูกันเลย ราคาต่อหัวก็ไม่เบาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า is it worth it นะคะ มันคุ้มค่าของราคามันหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นด้วยข้อดีก่อนเลยนะคะ สิ่งที่พาวชอบมากคือมันจะมีหน้าจออันเนี้ยที่แบ่งชาติของอาหารชัดเจนกดง่ายสั่งง่ายนะคะ แล้วอาหารมาค่อนข้างจะไวนะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่พาวชอบมากเพราะว่าเป็นหนึ่งที่ที่เราไม่ต้องลุกไปตักอาหารหรืออะไรอย่างนี้เลย กดปุ๊บแล้วอาหารก็มาภายในไม่กี่นาทีเองจริงๆการจัดร้านจัดจานจัดทุกอย่างก็สวยงามนะคะ เป็นร้านที่เข้าไปแล้วสัมผัสถึงความหรูได้เลยอันนี้บอกเลยนะคะว่าฟินมาก คือสั่งเรื่อยๆเลยสั่งหลายก้อนมาก เพราะว่าหยุดกินไม่ได้เลย สปาเกตตี้ต้มยำกับกุ้งแม่น้ำค่ะทุกคน กุ้งแม่น้ำเป็นอย่างหนึ่งที่พาวชอบกินมากๆเลย เพราะฉะนั้น standard ของพาวอาจจะสูงมากนิดนึงนะคะ ของที่นี่พาวอาจจะยังไม่ถึง taste ของพาวค่ะ ยังเฉยๆอยู่ค่ะทุกคนใครที่ชอบกินเนื้อคงไม่ผิดหวังนะคะ เนื้อมันนุ่มจริงๆเลย มีทั้งแบบให้ไปปิ้งเองนะคะ แล้วก็ของแฟนพาวอ่ะสั่งเยอะมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรต่างๆมีหมดเลยส่วนอันนี้เป็น favorite ของพาวเลยนะคะ จะเป็นตัวสเต็กทูน่าค่ะ โหฟินมากจริงๆ แล้วก็สั่งไปประมาณ สาม จานเลย คือ portion ของที่นี่ข้อดีคือมันมาเล็กๆเนาะ เราจะได้สั่งแบบหลากหลายจริงๆนะคะ ของวันนี้พาวกินไปชาติมี Australian มีแบบ Japanese มีไทย คือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนที่พาวเริ่มอิ่มแล้วพาวอยากจะหยุดเอ่อพาวอยากจะหยุดของคาวด้วยอะไรเปรี้ยวๆนิดนึงพาวเลยสั่งอันเนี้ยที่เป็นซาลซ่าค่ะ เออไม่เคยกินมาก่อนเลยแต่ว่ามันมาแล้วมันดูหรูหรามากก็เลยแบบตื่นเต้น ซาลซ่าอันนี้พอ recommend เลยสำหรับคนชอบกินเอ่อเปรี้ยวๆนะคะ Cheers ทุกคน ลืมอาหารไทยไม่ได้เลยทุกคน ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวขนมจีนพาวว่ามันก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะกินขนมจีน หรืออยากจะกินอาหารไทยตอนไปที่นี่ก็แนะนำเลยค่ะ อันนี้พออาจจะพูดไปแล้วเนาะ แต่อันนี้พอให้ number one จริงๆ เพราะฉะนั้นใครไปแล้วอยากจะลองตามพราวแล้วกินเหมือนพราวอ่ะพราวแนะนำอันนี้เลยนะตัวสเต็กทูน่า ขออภัยในความจานเลอะมากเลยนะคะทุกคน ฟินสุดๆเลย แล้วจบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ ขนมหวานที่นี่พาวชอบเลยแหละ พาวรู้สึกว่า เออ เป็นที่ที่เราเวลาเรากินข้าวเสร็จเราต้องไปหาขนมหวานที่อื่นเนาะ ที่นี่ไม่ต้อง คือจบที่นี่เลย ก็คือใช้ได้เลย สิบออกสิบเต็มสิบเลยค่ะทุกคน เครื่องดื่มอันโปรดของพาวจะเป็นตัวพีชโซดานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เป็น self service เราต้องเดินไปในจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปสั่ง จริงๆก็ไม่ได้ self service ขนาดนั้น เพราะเราอ่านเมนูแล้วเราบอกเขาว่าเราอยากได้อะไร ยื่นให้เขาแล้วก็แป๊บเดียวเราก็ได้เครื่องดื่มมาเลย โอเคทุกคนวันนี้พาวอิ่มมากเลยนะคะ เรามาดูค่าเจ็บตัวกันดีกว่านะคะ ไปกินกันสองคนจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะทุกคนแนะนำเลย บ๊ายบาย